สวัสดีครับ เกษตรมือใหม่มาอีกแล้วมื้อนี้ มื้อนี้วันที่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มื้อนี้สิพามาเบิ่งแปลงโคกหนองนาของ เด็กหนุ่มวัยรุ่น ที่มีสนใจการเกษตรนะครับ หรือว่าคนรุ่นใหม่หัวใจมักการเกษตร แปลงของคุณไพฑูรย์เข็มทองครับ เดี๋ยวจะของเพิ่นนะคัรับสวัสดีครับ
คร บ
แปลงโคกหนองนาหมองนี้นี่ มันเป็นแปลงของเขารวมโครงการมั้งครับ
แม่นครับผมเขาร่วมโครงการไอ้โคกหนองนาเฮานี่แหละครับ
อ๋อ เฮ็ดได้มาจักปีเหรอครับ
เป็น ก็เริ่มได้มาเป็นปีหนึ่งแล้วครับกำลังเริ่มเฮ็ดเริ่มเริ่มสร้าง
ปีหนึ่งโอ้ มีสีเขียวสีหยังขึ้นแล้ว
เป็นเป็นแปลงหนึ่งไร่นะครับ
แปลงหนึ่งไร่
ครับผม
อ๋อในพื้นที่ประมาณหนึ่งไร่
ครับ
เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับ หลังจากเฮ็ดเริ่มมาปีหนึ่งแล้ว ได้อีหยังแน่แล้ว โอ้บ้านคืองามจังเนาะบัดนี้ บรรยากาศยามแลง แสงตะเวนส่อง ว้า เป็นตาอบอุ่นดีเนาะ
เวนกำลังลงพอดี
มีหยังแน่ครับนี่
ไอ้นี่บ่อนี่เขาก็เลี้ยงปลา
จากปีน
ปล่อยจะเป็นพวกปลาดุกนะครับปลาดุกปลา สวาย เป็นปล่อยเป็นบ่อเป็นบ่อไปนะครับ ไป
อ๋อ
เขาก็สิปลูกกล้วยปลูก พืชต่างๆเพิ่งปีหนึ่งก็กำลัง จะเริ่มเติบโตได้ ประมาณเท่านี้แหละครับ
แล้วปีหนึ่งนี่ก่อนเริ่มต้นนี่มันมีปัญหาหยังแหน่บ่ครับ เริ่มต้นใหม่
มีตอนขุดเริ่มต้นเลยจะถึกหนาฝนพอดีนะครับ บาดมันจะเฮ็ดให้พื้นดินเฮา ผุพังง่ายนะครับในช่วงแรกๆมันเป็นอุปสรรคแน่นิดนึงในการปลูกปลูกผักปลูกพืชปลูกต้นไม้นะครับ
ๆอ๋อ อ๋อโอ้ ครับ จนกว่ามันสิได้มาปานนี้เนาะ
ครับผม
อ๋อนอกจากปลูก หรือว่าเลี้ยงนี่มีหยังไงเดี๋ยวไปทางพุ่นคือมีคอก
ตอนนี้ก็กำลังเอาหมูป่ามาเลี้ยงนะครับ กำลัง
The Bluetooth device is ready to pair.
กำลัง ขยับขยาย ขึ้นเรื่อยๆในแปลง อันนี้ก็กำลังจะปลูกหญ้าเอาไว้ให้ควายเพราะว่าจะเอาควายลงมาอยู่
โอ้
ที่น้ำนะครับก็ปลูกหญ้าปลูกหญ้าไว้
อ๋อโอ้เบ็ดเสร็จ สิรวมยอดอยู่ในนี่เลยแปลงหนึ่งไร่นี่มีเลี้ยงเป็ดเลี้ยงหมู
แม่นครับ
เลี้ยงควาย แล้วก็ปลูกพืชต่างๆ
ครับผม แม่นปลูก
โอ้สิบอกง่ายๆสิมาใช้ชีวิตอยู่ทุ่งเลยบ่น
แม่นครับ
โอ้
ในเริ่มในอายุยังน้อยอยู่ก็เลย อยากลองมาเฮ็ดเบิ่งนะครับ
ปาดนี่
บางคนเขาอาจจะอยากไปกรุงเทพพุ่นละครับ ในช่วงอายุแนวนี้ แต่ผมก็อยากลองมาเฮ็ดทางการเกษตรเบิ่ง
โอ้นี่ละหายากนะครับท่านผู้ชม คนหนุ่มคนไฟแรงจังซี่ที่มาสนใจเรื่องเกษตร เพราะว่าจากสังเกตว่าคนสิสนใจเกษตรนี่ ส่วนมากสิเป็นวัยเกษียณหรือว่าวัยว่าผู้เฒ่าก็ว่าได้ห้าสิบหกสิบปียังสิสนใจเรื่องเกษตร นี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ที่เพิ่น ใส่ใจในการเกษตรตั้งแต่อายุยังน้อย
นี่ ปีหนึ่งนะครับ ก็ได้อยู่ประมาณนี้นี่คือต้นยมนะครับ
อ๋อ
ครับผม
ต้นย่อมต้นบักมี่ต้นบักม่วงเท่าที่เห็นนี่บักสีดาก็เริ่มออกหน่วยออกลูกแล้ว โอ้พัวสิได้มา ใส่เวลาปีหนึ่ง พี่น้องที่สนใจเรื่องการเกษตรก็คอยเห็ดคอยเบิ่งเอาเด้อครับ โอ้ได้ยินเสียงหมูเรามาทางนี้
นี่แหละครับคอกที่เตรียมไว้จะเอามาเลี้ยงควาย นี่นะครับคอกอ๋อ
เอาหมูอุดอุดแล้ว อ๋อนี่ครับผลผลิตของเพิ่น
มี ฟาร์มหมูที่กำลังเริ่มเลี้ยงนะครับ
ฟาร์มหมูหมูป่า โอ้มีแม่แม่พันธุ์ แม่พันธุ์ก็มี สามตัว
มีแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ผสมพันธุ์เอาเอง
อ๋อ
เอาก็เลี้ยงลูกมันนำ
โอ้ นี่ครับพื้นที่โคกหนองนาไร่หนึ่งสามารถเฮ็ดได้หลายอย่าง พี่น้องที่สนใจก็ เอาไปเป็นตัวอย่างได้นะครับ มาอยู่ทงอยู่ทาอยู่หน้าแล้วไฟฟ้าใส่จังใดครับนี่
ตอนนี้เราใส่เป็นโซลาร์เซลล์อยู่นะครับเพราะว่าไฟฟ้ามันยังมาทันถึงเพราะว่าเราอยู่ทุ่งใหญ่ กำลัง จะมีไฟฟ้ามาอยู่เพิ่นกำลังขอมาอยู่นะครับ
โอ้ดีดีอนาคตอันใกล้ๆนี่ก็สิได้มีไฟฟ้าใช้
แม่นครับแต่ตอนนี้ก็ใส่โซลาร์เซลล์เอา พอได้มีไฟ
อ๋อ โอ้ดีดีครับ
อันนี้ก็เป็นบ่อปลานิลเป็นบ่อที่สอง
โอ้คล้ายๆรูปหัวใจเนาะนี่ตอนขุดทีแรกคือสิเป็นหัวใจงามเนาะ
ครับผม
ตอนนี้หัวใจก็เริ่มเบี้ยวจักหน่อยแล้ว
มันก็เริ่ม
<laughs>
ผุพังไปน้ำถึกน้ำเซาะไปน้ำนะครับ
ครับ อ๋อ โอ้ดีดีครับ เอาละเดี๋ยวโอกาสหน้ายังสิมาเบิ่งความคืบหน้าต่อไป
ครับผม
ภายในปีครับสวัสัดีครับ
สวัสดีคร บ
ครับหัวใจเกษตรมือใหม่ก็ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ส่วนต่อไปที่เริ่มต้นมาจาก ประมาณปีหนึ่งเท่าๆกันนี่แหละ เดี๋ยวอีกสักระยะหนึ่งมีความคืบหน้าของแปลงนี้สิมาถ่ายทำให้เบิ่งใหม่นะครับสวัสดีครับ
ลุงมีช่อง YouTube หรือเปล่า หรือเอาลงจังได
นี่นะ
เซฟไปเลย
หลัง